เกษตรอินทรีย์ที่ไม่ใช่แค่การปลูกผักแบบธรรมชาติ แต่มันคือการดูแลโลก ดูแลสุขภาพ มีความต้องการในอาหารที่ปลอดภัย และนี่คือกลุ่มตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับพลังความคิดสร้างสรรค์ และความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และเราก็อยู่กับกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง สี่ห้าเก้า บ้านเต่าไหเหนือ ตำบลท่าสัก อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน และส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริการรุ่งแจ้งนะคะ เป็นประธานศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง สี่ห้าเก้า บ้านเต่าไหเหนือนะคะ เชิญจ้า ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาชมผักปลอดสารพิษของกลุ่มพวกเรานะคะ กลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง สี่ห้าเก้า นะคะ บ้านเต่าไหเหนือ ที่นี่นะคะ เราน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ มาน้อมนำใช้นะคะ คือปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ตามพวกเรามาดูเลย ก็พี่จะเพาะอยู่ในตะกร้าห้าวัน ห้าวันแล้วมาแยกเข้าในถาดอีกสิบห้าวัน ก็จะรวมเป็นยี่สิบวันแล้วมาอยู่ในแปลงยี่สิบห้าวันค่ะ
ยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวันก็จะเก็บผลผลิตได้จ้ะ อันนี้เราใช้กระบวนการอินทรีย์นะคะ เราไม่ใช้เคมีเลย
ค่ะ
นะคะ ซึ่งกระบวนการเนี่ยเราจะมีวิธีการสอนให้กับลูกสมาชิกทุกคน เพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกัน ส่วนตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าหัวใจหัวใจหลักสำคัญของการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็คือปุ๋ยหมักชีวภาพ ซึ่งสวนของเราอ่ะเราจะไม่ใช้เคมีเลยนะคะ เราจะใช้แค่ปุ๋ยหมักเป็นส่วนผสมในการบำรุงดินนะคะ บำรุงผักเพื่อให้เจริญเติบโตนะคะ ส่วนส่วนส่วนผสมทั้งหมดนี้ก็จะมีใบไม้แห้ง ขี้วัว ลำอ่อน น้ำหมักกากน้ำตาล แล้วก็แกลบดิบดำ นะคะ เราก็เอามาผสมรวมกันคลุกเคล้าแล้วก็ทำการหมัก หมักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เราถึงจะเอามาใช้ได้นะคะจนคือวิธีการหมักจะต้องผ่านกระบวนการความร้อนก่อนนะคะ ถึงจะฆ่าเชื้อเชื้อฆ่าเชื้อโรคต่างๆได้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ยังร้อนอยู่เลยเนี่ย เห็นไหม นะคะ วิธีการหมักก็คือเขาจะเกิดราขาวขึ้น เนี่ยค่ะ รอจนเขาเย็นนะคะ เราถึงจะนำไปใช้ได้นะคะ อันนี้ยังร้อนอยู่นะคะ
คุณสิริการยังบอกว่า กระบวนการปลูกผักของทางกลุ่ม เริ่มตั้งแต่การเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี การปลูกผักในระบบเกษตรอินทรีย์ และการดูแลรักษา ตลอดกระบวนการอย่างใส่ใจ ผักทุกต้นที่ปลูกนั้นปราศจากการใช้สารเคมี เพื่อให้มั่นใจว่าผู้บริโภคจะได้รับผักที่ปลอดสารพิษที่สุด
วิสาหกิจชุมชนนี้นะคะ ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างรายได้ให้กับสมาชิก แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพของคนในชุมชน ทุกคนสามารถเข้าถึงผักสดที่ปลอดสารได้ในราคาที่ย่อมเยานะคะ นอกจากนี้ยังสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสมาชิกในการทำงานร่วมกันด้วยค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook นะคะ ชื่อ มินนาสวนศิริการนะคะค่ะแล้วก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ หก เก้า สี่ นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้วิธีการกระบวนการทำอินทรีย์นะคะ พวกเราคือทางนี้นะคะของเราจะมีการอบรมเป็นประจำนะคะ ถ้าท่านสนใจสามารถติดต่อเรามาได้ก่อนนะคะ เพื่อขอเข้าอบรมได้นะคะ แล้วก็ท่านใดที่สนใจผักปลอดสารนะคะ ของเราการันตีปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราได้ มาตรฐาน Organic Thailand นะคะ ของจังหวัดนะคะ ของกรมวิชาการ แล้วก็ ปัจจุบันนะคะ ผักของเราเนี่ยได้ ได้ทำการส่งที่แมคโครนะคะ สาขาอุตรดิตถ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ